ขอกราบ ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนาม หลวงพ่อเจริญ และก็พระสงฆ์ทุกรูปอาตมาภาพก็ มาแสดงธรรมที่นี่เรียกว่า เป็น บวชมาก็เกือบสี่สิบกว่าพรรษาแล้วเพิ่งมาแสดงธรรม สองครั้ง ครั้งแรกก็หลวงปู่เปียนครั้งที่สองก็หลวงปู่สัง ครั้งที่สามก็หลวงปู่กวง เพราะว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ กับผมนะเคารพเลื่อมใสท่าน เพราะว่าหลวงปู่กวงท่านเคยไปที่วัดถ้ำพระ ตอนหล่อพระพุทธรูปพระประธาน สมัยนั้นมันยี่สิบกว่าปีท่านก็เมตตา ไปเป็นประธานหล่อพระก็มีครูบาอาจารย์ หลายรูปหลายองค์ สมัยนั้นก็อยู่องค์เดียวก็การต้อนรับหลวงปู่ก็ไม่ค่อยจะเรียบร้อยดี คือก็รู้จักหลวงปู่กวงมาประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สมัยนั้นอาตมาอยู่วัดถ้ำผาปล่องเชียงดาวกับหลวงปู่สิมพุทธาจาโร หลวงปู่กวงนี้เรียกว่าเป็นพระ <coughs> สะดุดตาอาตมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอท่าน ที่สะดุดตาก็เพราะว่าท่านมีบาตรใหญ่ มีจะเจ็ดสิบเอ็ด สิบสองนิ้วก็ไม่รู้ คือท่านก็มาเคยท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สิมท่านก็เคยจำพรรษากับหลวงปู่สิมก็หลายหลายพรรษาอยู่แต่ว่า ท่านเป็นรุ่นรุ่นก่อนๆรุ่นหลวงปู่แว่นหลวงปู่หลวงหลวงปู่บัวไข รุ่นใหญ่ อย่างอาตมานี่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานคือเป็นรุ่นสุดท้ายนะ หลวงปู่กวงท่านเป็นพระสมถกรรมฐานเป็นครูบาอาจารย์ที่ น่ากราบไหว้บูชาเคารพอย่างถึงใจ เพราะหลวงปู่ท่านเป็นพระที่มักน้อยสันโดษ ก็จะพบเจอท่านทุกครั้งในงานของหลวงปู่สิม ท่านมาท่านมาแป๊บเดียวท่านก็ไป ท่านก็เคยไปเมตตาที่ถ้ำ ถ้ำพระ ก็เลยได้ มากราบถ้ามาแถว แม่แตงนี้ก็จะแวะแวะมากราบหลวงปู่เปลี่ยนหลวงปู่สัง เนี่ยหลวงปู่กวงหลวงปู่ประสิทธิ์เนี่ยก็แวะมากราบประจำไม่เคยขาดแล้วก็บ่อยด้วย แล้วก็หลวงปู่ท่านก็เมตตาท่านจำเราได้ดี เพราะเรานั่นก็เป็นพระที่อุปถากดูแลหลวงปู่ ครั้งสุดท้ายเพราะอาตมานี่ก็อยู่อันกับหลวงปู่สิมเนี่ยถ้ำผาปล่องมันสิบปีพอดี แต่ว่าญาติโยมไม่ค่อยรู้จักเพราะอาตมามันอยู่กับพวก กะเหรี่ยงพวก ไทยใหญ่พวกพม่าละว้า มีหลายเผ่า แม่เสลียงนี่เรียกว่ามีวัดธรรมยุทธ์อยู่วัดเดียวเท่านั้นแหละไม่ค่อยมีพวกเพื่อนฝูง เมื่อครูบาอาจารย์ไปหานี่รู้สึกว่ามีความปิติยินดี ดีอกดีใจเนี่ยเพราะว่าเราก็เคารพเลื่อมใสท่าน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ <coughs> จะได้แสดงพระธรรมเทศนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และให้คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ ฟังธรรมะ พร้อมกับนั่งสมาธิภาวนาไปด้วย <coughs> การนั่งสมาธินี้ ก็ให้นั่ง ขัดสมาธินะ มือขวาทับมือซ้ายนะตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตาแล้วก็นึกภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆสามครั้งแล้วก็นึกพุทโธพุทโธคำเดียว พุทโธเป็นชื่อเป็นพระนามของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเรานั้นเรียกว่า เป็นมหาบุรุษเป็นยอดมนุษย์เป็นยอดคน เรียกว่าเป็นยอด เป็นเยี่ยม พระพุทธเจ้าของเรานั้นท่านไม่ใช่ เป็นธรรมดาเรียกว่าเป็นท้าวพญามหากษัตริย์ สมบัติของพระองค์นั้นเรียกว่าเต็มโลกเต็มแผ่นดิน ปรารถนาสิ่งใดจะไม่ได้นั้นไม่มี แต่ทำไมพระองค์จึงเสด็จหนีออกบรรพชา เพราะพระองค์เห็นเทวทูตทั้งสี่คือเห็นคนแก่ เห็นคนเจ็บเห็นคนตาย เมื่อเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตาย เกิดความสลดสังเวช ตัวเราก็จะต้องแก่จะต้องเจ็บจะต้องตาย ทำอย่างไรจึงจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเมื่อเห็นสมณะนักบวช นักบวชนี่เรียกว่ามีภาระหน้าที่การงานน้อย คงจะทำที่สุดของความไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เนี่ยพระองค์ เรียกว่า มีทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อพระองค์เห็นเทวทูตทั้งสี่นะพระองค์ก็อยู่ไม่ได้เพราะพระองค์บำเพ็ญบารมีมามากมายเรียกว่าสี่อสงไขยแสนมหากัป ปรารถนาที่จะลื้อขนสัตว์ไปพระนิพพาน พระองค์จึง เสด็จหนีออกบวชออกบรรพชา ได้ขี่ม้ากันทกะนะ พอจะออกจากประตูพระราชวัง <coughs> พญามาลาธิราชมันรู้ว่าสิทธัตถะออกบวช จะไม่อยู่ในอำนาจของมารจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พญามารมันก็เข้ามากระซิบบอกว่า ขอพระองค์อย่าเพิ่งออกบวชเลย รอเจ็ดวันพระองค์จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดินะไม่มีใครที่จะยิ่งใหญ่เกินพระองค์ นั่นนะพญามารเนี่ย เวลาเราจะทำบุญให้ทานพญามารมันก็เข้ามา มารก็คือผู้ฆ่าผู้ทำลาย มารก็คือจิต จิตโลภจิตโกรธจิตหลงนี่แหละ ทุกครั้งพระพุทธเจ้าก็เชื่อมารหลอกให้พระองค์มาเกิดมาเกิดก็มาแก่ มาแก่ก็มาเจ็บมาเจ็บก็มาตายมาทุกข์มาเดือดร้อนอยู่ในวัฏสงสาร พระองค์ไม่เชื่อมารพระองค์เสด็จหนีออกบวช ภาวนาอยู่ในป่าอยู่ในถ้ำอยู่ในภูเขา ในสมัยนั้นคนไม่รู้จักพุทโธธัมโมสังโฆ พระองค์บำเพ็ญอยู่ในป่าอยู่ในถ้ำถึงหกปีหกพรรษา ก็ยังไม่ได้ตรัสรู้พอเข้าพรรษาที่เจ็ดพระองค์ก็เสด็จไปที่พุทธคายา ไปนั่งภาวนาใต้ต้นไม้ศรีมหาโพธิ์ เมื่อพระองค์นั่ง ผินหน้าพระพักตร์ไปทางด้านทิศตะวันออก ผินหลังให้กับต้นไม้โพธิ์ ตั้งพระวรกายเที่ยงตรง พระองค์ หาอุบายภาวนา ลมหายใจเข้าหายใจออกเรียกว่าอนาปานี่แหละพระพุทธเจ้าเอาลมเข้าลมออกเป็นอุบายภาวนาครั้งแรก สูดลมหายใจเข้าพระองค์ก็มีสติรู้ ลมออกก็รู้ ลมสั้นก็รู้รู้อยู่ที่ลมเข้าลมออก ไม่ทรงจิตออกไปภายนอก พระองค์ตั้งสัตยาธิฐานลงไปว่า แม้เลือดเนื้อร่างกายมันจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที จะไม่ยอมลุกจากที่นั่งเป็นอันขาด ถ้าไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่ายอมตาย นี่แหละน้ำพระทัยใจของพระพุทธเจ้านั้นเรียกว่าเหมือนพื้นพระสุธาเรียกว่าเหมือนแผ่นดินไม่หวั่นไหว กิเลสมารสังขารละมารพยามารทั้งหลายไม่กล้ามารบกวน พระองค์ก็กำหนดลมเข้าลมออกจนจิตใจของพระองค์สงบตั้งมั่น เมื่อจิตใจของพระองค์สงบตั้งมั่นทีนี้พระองค์ก็รู้ละรู้ด้วยญาณของพระองค์ พระองค์ก็ พิจารณาเรียกว่าทางด้านปัญญามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ในหลักที่ว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตาเรียกว่าขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยงแท้แน่นอนสังขารภายนอกสังขารภายใน สังขารภายนอกก็ต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศมันก็ไม่เที่ยง สังขารภายในก็รูปขันธ์ร่างกายของเรานี้มันก็ไม่เที่ยง อย่างรูปขันธ์ของคนเรานี้มันได้มาจากไหน ก็ได้มาจากธาตุดินธาตุน้ำ ได้มาจากธาตุของแม่ของพ่อมารวมกันเป็นก้อนเลือดเป็นก้อนเนื้อ แตกเป็นกิ่ง มีขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ภายในหนังหุ้มเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆเราท่านทั้งหลาย เคยเป็นนอนอยู่ในท้องของแม่ตั้งเก้าเดือนสิบเดือน เรียกว่าเหมือนอยู่ในนรกขุมหนึ่งเมื่อแม่กินของร้อนของเผ็ดเข้าไปก็ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนนะ พุทธเจ้าท่านตรัสว่าชาติปิทุกขานะชาติความเกิดเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดมา บ้านใดเมืองใดประเทศไหน มันก็มีความแก่มีความเจ็บมีความตายเหมือนกันทั้งนั้นแหละ นี่แหละพระองค์พิจารณาเห็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันเปลี่ยนแปลอยู่ทุกขณะทุกเวลานาที พอครบกำหนดก็คลอดออกมา พอลืมตาขึ้นดูโลกครั้งแรกก็ร้องไห้น้ำตาไหล เหมือนจะบอกพ่อบอกแม่ว่าเกิดมาเป็นทุกข์อย่างนี้อย่างนี้ แต่บิดามารดาผู้บังเกิดเกล้ากลับดีใจเมื่อได้บุตรได้ธิดาหารู้ไม่ว่า เมื่อมีเกิดมันก็ต้องมีมีแก่มีเจ็บ มีตาย ก็ได้มารดานี่แหละเป็นผู้ที่ให้น้ำนมให้ขนมเลี้ยงเรามา ถ้าแม่ไม่เลี้ยงเรา ไม่มีทางที่เราท่านทั้งหลาย จะได้มานั่งภาวนาณสถานที่นี้ บิดามารดาผู้บังเกิดเกล้านี้เรียกว่าเป็นครู คนแรกที่สอนเราสอนให้กินสอนให้พูดสอนให้เดินสอนทุกสิ่งทุกอย่างพอรู้เรารู้ภาษา ก็ส่งให้ไปเรียนหนังสือไปเรียนวิชาความรู้ในโลกเพื่อที่จะได้เอาวิชาความรู้นี่แหละมาทำมาหาเลี้ยงชีพ นี่แหละอนิจจังมันก็เปลี่ยนไปจากเด็กนอนอยู่ในผ้าอ้อมก็เจริญวัยใหญ่ขึ้นมามาเป็นหนุ่มเป็นสาว เมื่ออยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวเรียกว่าเป็นวัยที่ประมาทมัวเมาหลงสำคัญผิดคิดว่า เรายังหนุ่มยังแข็งแรง เรายังห่างไกลต่อความแก่ความเจ็บและความตาย แท้ที่จริงความตายนั้นมันไม่ได้อยู่ไกลมันอยู่แค่ลมหายใจเข้าหายใจออก สูดลมหายใจเข้าหายใจออก นี่แหละชีวิตของเราอยู่แค่ลมเข้าลมออกหายใจออกหายใจเข้าไม่ได้ก็ตาย ไม่ได้อยู่ที่วันคืนเดือนปีที่เรานับว่าเราได้อายุเท่านั้นปีเท่านี้ปีแท้ที่จริงมันไม่ได้มันหมดไปมัน สิ้นไปต่างหาก ชีวิตจริงๆนั้นมันอยู่แค่ลมหายใจเข้าหายใจออก ความตายนั้นมันล่นไล่ติดตามเราอยู่ทุกขณะทุกเวลานาที เหมือนเงานี่แหละมันตามเราอยู่แต่ว่าบุญของเรายังรักษาอยู่ เรายังได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมคำสอนของ ครูบาอาจารย์เรียกว่าเป็นบุญเป็นลาภของเรา เมื่อพ้นจากวัยหนุ่มวัยสาวก็ถึงวัยกลางคนก็มีสามีมีภรรยาพอพ้นจากวัยกลางคนก็ถึงวัยแก่วัยเฒ่าวัยชรา พุทธเจ้าท่านตรัสว่าความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์นะเมื่อแก่ตาก็ฝ้าฟางมองอะไรไม่ค่อยเห็น มีหูก็หนวกหนักฟังอะไรก็ไม่ค่อยได้ยิน มีร่างกายผิวหนังก็เหี่ยวย่นตกกระไม่เป็นที่น่าปรารถนา จะลุกจะนั่งจะไปที่ไหนก็ปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาร่างกายนี้ มันทนไม่ได้ในที่สุดเรียกว่าความตายเป็นทุกข์ คนเรานั้นเวลาใกล้จะตายนั้นเรียกว่าทุกข์จนมันทนไม่ได้ที่เราบ่นว่าเราไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นนั่นเป็นนี่ ยังไม่เท่าเวลาที่จิตมันจะออกจากร่าง บางคนนั้นร้องให้คนนั้นมาช่วยคนนี้มาช่วย ในที่สุด ร่างกายนี้ มันก็ถึงซึ่งความ แตกดับตายไป ตายไปแล้วก็ยังไม่แล้วเพราะเรายังมีเชื้ออยู่คือเรายังมีกิเลสราคะ ยังมีกิเลสโทสะ ยังมีกิเลสโมหะอยู่ ยังมีความโลภความโกรธความหลงนี่แหละมันจะพาให้เรามาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะทุกข์วัฏฏะสงสารต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ตายไปเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเกิดที่ไหน เวลาเรามาเกิด เราก็ไม่รู้ว่าเรามาจากไหนเนี่ย เรามาเกิดในปัจจุบันชาตินี้เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าได้พากันประมาท เรารู้วันเกิด แต่ไม่รู้วันตายที่จะมาถึงทำไมเราจึงมัวเมามัวเพลิดมัวเพลินมัวกินมัวนอนมัวหลับไหลอยู่ พญามัจจุราชคือความตายนั้นมันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้ว นี่แหละพระพุทธเจ้ามองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นชาติความเกิดเป็นทุกข์ชราความแก่เป็นทุกข์มรณะความตายเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์พวกทำให้พระองค์เกิดเรียกว่านิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายคลายกิเลส ราคะโทสะโมหะ พระองค์ได้ตรัสรู้เมื่อได้ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ไม่ได้รู้องค์เดียวนะ ได้โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลายนะ ครั้งแรกเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้พระองค์ก็คิดว่าธรรมะเป็นของละเอียด ยากที่มนุษย์เทพเทวดาอินทร์พรหมจะรู้จะเข้าใจ เมื่อพระองค์ดำริอย่างนั้นท้าวมหาพรหม พระอินทร์พระพรหม ก็ลงมาอาราธนานิมนต์ที่เราอาราธนาพรหมาจโลกานะถ้าความหมายมันขอพระองค์แสดงพระธรรมเทศนา เถิดเพราะมนุษย์เทพเทวดาอินทร์พรหมผู้จะรู้จะเข้าใจธรรมะของพระองค์มีอยู่ อุปมาเหมือนบัวสีเหล่าบางดอกบางเหล่าก็อยู่ในโคลนตมอยู่ จะเป็นอาหารของเต่าของปลาก็ไม่ทราบ แต่บางดอกบางเหล่าก็โผล่พ้นโคลนตมขึ้นมา รอแสงพระอาทิตย์ส่องก็จะบานในวันพรุ่งนี้นี่พระองค์จึงรับอาราธนานิมนต์ ครั้งแรกพระองค์ก็นึกว่าใครหนอจะรู้จะเข้าใจธรรมะของเรามีอยู่หรือไม่ ก็มานึกถึงอลาดาบสอุทกดาบสพระอาจารย์ทั้งสองสมัยเมื่อพระองค์บำเพ็ญ อยู่ในป่าเคยไปศึกษาแต่ก็ไม่ได้สำเร็จ แล้วก็ย้อนมานึกถึงปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า ที่เคยอุปถากรับใช้พระองค์ เมื่อพระองค์ไม่เสวยพระกยาหารจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก แต่ก็ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ พระองค์จึงมาภาวนา และพระองค์ก็เสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ฤาษีที่ ฤาษีทั้งห้าที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันกรุงพาราณสี ได้แสดงธรรมจักรเรียกว่าธรรมจักรนี่เป็นเทศกันแรกของพระพุทธเจ้า ได้แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นปฐมเทศนาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันกรุงพาราณสี เมื่อพระองค์แสดงธรรมจักรจบลงอัญญาโกณทัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเรียกว่าท่านได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา พุทธเจ้าก็รับรองว่าอัญญาสิวตโพโกณทัญโย อัญญาโกณทัญญะได้รู้แล้ว ต่อมาในพรรษานะพระองค์ก็แสดงอีกกันหนึ่งเรียกว่าอนัตตาลักขณสูตร เมื่อพระองค์แสดงอนัตตาลักขณสูตรจบลงปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า ก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นถึงพระอรหันตาขีณาสพจบพรหมจรรย์ ออกพรรษาพระองค์ก็ส่งสาวกออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ไปทิศละองค์ละองค์ ส่วนพระองค์ก็เสด็จลำพัง พระองค์เดียวพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเรียกว่ามีพุทธกิจอยู่ห้าประการ ตอนเช้าเรียกว่าบุบบันเหปิณฑปาตัญจะพระองค์เสด็จโปรดสัตว์ในทางบิณฑบาต สายันเฮธรรมเทสนังสายสาย บ่ายบ่ายเย็นเย็น แสดงธรรมโปรดอุบาสกอุบาสิกาท้าวพญามหากษัตริย์ก็มาฟังเทศฟังธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปโดเซภิกขุโอวาดังพบค่ำพระองค์ก็ประทานโอวาทแก่พระภิกษุ ภิกษุณีสามเณรสามเณรีสิกขมานา เที่ยงคืนพระพุทธเจ้าเรียกว่าอัฏฐรเตเทวปัญหานังพระองค์ก็เทศสอน เทพเทวดาก็มาฟังเทศฟังธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทวดาก็มีปัญหาก็มาถามพระพุทธเจ้าพระองค์ก็โปรดเทวดา ใกล้รุ่งพระองค์ก็เล็งญาณดูผู้ที่มีวาสนาอินทรีย์บารมีแก่กล้า พอที่จะรู้จะเข้าใจธรรมของพระองค์มีอยู่หรือไม่ ถ้ามีพระองค์ก็เสด็จไปโปรด พุทธกิจห้าประการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำจนเต็มบริบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่อง จนอายุของพระองค์ล่วงเลยมาแปดสิบปี จึงเสด็จดับขันธ์เข้าสู่นฤพาน วันที่พระองค์จะเสด็จดับขันธ์เข้าสู่นฤพานนั้น ตอนเช้าพระองค์รับอาหารบิณฑบาตของเศรษฐีและจุนทบุตรเศรษฐี เมื่อพระองค์เสวยพระกยาหารแล้วประชวร บางคนเป็นพระโลหิตถ่ายเป็นเลือด แต่พระองค์ก็เสด็จเดินทางตลอดทั้งวันเพื่อจะไปปรินิพพานที่เมืองกุสินารา ตอนบ่ายๆเย็นๆก็ไปถึงสวนของพวกมัลลกษัตริย์ แล้วพระองค์ก็นอน เรียกว่านอนตะแคงขวานอนสีหไสยาสน์ แล้วก็ตรัสปัจฉิมโอวาทไว้ว่า หันดทานิอมันตยามิโวภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา อัปปมาเดนะสัมปเทถะ ท่านทั้งหลายจงทำความเพียรให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วพระองค์ก็เสด็จดับขันธ์เข้าสู่นิพพานใต้ต้นไม้รังทั้งคู่ ในวันเดือนหกเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง เดือนหกเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงมีความหมายต่อพระพุทธศาสนา เมื่อพระองค์ประสูติจากคับโพธรท้องแม่ก็เดือนหกเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็เดือนหกเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง เมื่อพระองค์ปรินิพพานก็เดือนหกเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง เราท่านทั้งหลายที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นลาภของเราท่านทั้งหลาย เราเกิดมาในภายหลังไม่ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เห็นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นมหาบุรุษเป็นมนุษย์พิเศษ พระองค์มีรัศมีหกประการสว่างออกจากพระวรกายของพระองค์ ข้างละวาละวาไปทางไหนก็คนก็เห็นก็เกิดศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส แต่เราท่านทั้งหลายนะก็ได้เห็นวัดวาอารามได้เห็นพระสถูปพระเจดีย์เห็นพระภิกษุสามเณรนี่แสดงว่าพระพุทธเจ้ามีจริง พระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริงใครเชื่อเลื่อมใส ประพฤติปฏิบัติตามทำนองครองธรรมที่พระองค์ตรัสพระองค์สอนบุคคลผู้นั้นก็จะได้รับความสุขความพ้นทุกข์ภัยในวัฏสงสาร เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าได้พากันประมาทคนประมาทนั้นเหมือนกับคนที่ตายแล้วตายจากศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้ไม่ประมาทเรียกว่าชื่อว่าไม่ตายผู้ไม่ประมาทเนี่ยมองเห็นนะ มรณะกรรมฐานเห็นครูบาอาจารย์ท่าน นิพพานไปนะท่านตายไปก็รีบเอามาเตือนจิตสอนใจของเราเราก็จะต้องตายทุกคนที่เกิดมาในโลกจะต้องตาย เราจะมีเงินแสนเงินล้านเมื่อความตายมาถึงเอาเงินซื้อเอาเงินแลกก็ไม่ได้ ความตายนี่แหละเรียกว่าเป็นพญาพญาใหญ่ที่สุดเรียกว่าพญามัจจุราชคือความตาย พญามัจจุราชคือความตายนี่เรียกเป็นผู้ที่เที่ยงธรรม เมื่อถึงเวลาแล้วเขาต้องเข็นฆ่าให้ตายไป เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังธรรมะในพระพุทธศาสนาอย่าได้พากันนิ่งนอนใจ นึกภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆนึกภาวนาเราต้องตายเราต้องตาย เป็นมรณานุสติเป็นมรณกรรมฐานสมัยเมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ พระองค์ได้ตรัสถามพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์วันหนึ่งอานนท์นึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ก็ทูลตอบพระพุทธเจ้าว่าข้าพระองค์นึกถึงความตายวันละหลายพันครั้ง นึกถึงความตายวันละหลายพันครั้งนั้นยังประมาทอยู่ต่อไปให้อานนท์นึกถึงความตายที่จะมาถึงให้ได้ทุกลมหายใจเข้าหายใจออก จึงจัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาทส่วนพระพุทธเจ้าพระองค์ว่าเราตถาคตนั้นความตายนั้นพระองค์ไม่ได้ประมาทเลย นี่แหละพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เขาตายไปเขาไม่ได้เอาสมบัติพัสถานไม่ได้เอา จะมีทรัพย์สมบัติมากมายก็ไม่สามารถไปได้ไปก็ไปแต่ตัวคนเดียวร่างกายสังขารนี้เขาก็เอาไปเผาไปฝัง ตายไปแล้วก็ไปตามบุญตามกรรมที่เราทำไว้ เราไหว้พระสวดมนต์ภาวนา เราก็จะได้ไปสุคติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ แต่ถ้าเราภาวนาละกิเลสความโลภความโกรธความหลงได้ เราก็ไปพระนิพพาน ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะทุกข์วัฏฏะสงสาร เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังธรรมะในพระพุทธศาสนา ทุกคืนก่อนจะหลับจะนอนให้เราไหว้พระสวดมนต์ภาวนา นึกถึงพระพุทธเจ้าพุทโธธัมโมสังโฆหรือนึกถึงมรณะกรรมฐานเราต้องตายเราต้องตาย เรียกว่ามรณานุสติกรรมฐานเนี่ยเป็นยอดธรรมยอดกรรมฐาน ดังแสดงมาก็พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สา